เอายัง ครับ ข้าวนับว่าเป็น พืชสำคัญที่สุดของประเทศไทยนะครับ มีพื้นที่ปลูก หกสิบล้านไร่นะครับ ปุ๋ยแพง ยายาแพงเป็นอุปสรรคในการผลิตข้าวของประเทศเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้ หนทางวิธีการลดต้นทุนหรือ เขาเรียกว่า ให้เพิ่มผลผลิต คุณภาพ เป็นเป็นสิ่งสำคัญ สังเกตว่าหน่วยงานต่างๆจะเร่ง สร้างหน่วยงานที่เกี่ยวกับเพิ่มประสิทธิภาพ ในการผลิต หรือการทำนาข้าวนะครับ หลายฝ่ายไม่ว่ากรมการข้าวที่มีหน้าที่หลักนะครับ แล้วก็มี เกษตรตำบลเกษตรอำเภอกรมส่งเสริมนะครับก็ พยายามทำนะครับ ตลอดจนกรมวิชาการเกษตรครับ ก็ช่วยกันนะครับ แล้วยังมีหน่วยงานเอกชนนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งก็เป็นหนึ่งใน หน่วยงานส่งเสริมการเกษตรภาคเอกชนนะครับ ผมดร.กร สุขเกษมก็พยายามผลักดัน สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกในการทำการเกษตรอย่างอย่างง่ายขึ้น และได้ผลนะครับเป็นการลดต้นทุนได้จริง สังเกตว่าข้าวที่ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ฉีดโดยโดรนนะครับ ได้ประมาณห้าครั้งนะครับ จะมี กอที่ใหญ่แล้วก็จะมี สีใบ ไม่ขาดไนโตรเจนนะครับ ก็จะมีข้าวดีดขึ้นประปรายนะครับไม่เยอะ แต่วัชพืชก็เยอะหน่อย แปลงนี้ เนื่องจาก การจัดการดูแลตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ดีพอนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่อายุยี่สิบสองนะครับแต่เจ้าของอชอบมากนะครับพื้นที่หนองจอกนะครับ เกษตรกรชาวหนองจอกเนี่ย ตรงตรงนี้ครับตรง แสนสุขนะครับสถาพรเนี่ย สามแยกตรงนี้ สองแปลง ก็ทำการทดสอบมา ตั้งแต่ อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสองวันนะครับ ก็จะตามไปจนเก็บเกี่ยวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีวัชพืชเยอะนะครับ มีแนวโน้มว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นนะครับเจ้าของก็ มา เห็นมา มาคุยเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ จะเป็นหนทาง เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพื้นที่ในเขตนี้ นะครับชาวนาท่านใดถ้าจะ มีความประสงค์ จะร่วมนะครับ จะ ทดลอง อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับโดยใช้โดรนก็ติดต่อเข้ามานะครับ ติดต่อเข้ามา แล้วก็จะทำงาน ร่วมกัน เพื่อเป็นเชิงประจักษ์นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ถ้าไม่มีการ ทำให้ดูหรือว่ามีมีการใช้โดรนฉีดให้ดู ก็จะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นสารที่ จะเกิดจากธรรมชาติไม่ใช่สารเคมีนะครับแล้วก็ใช้ในปริมาณนิดเดียวใช้ ห้าซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ในการทำให้ดูเนี่ยก็ทำให้เกิดการยอมรับ ซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับ สำหรับในการผลิตพืชเศรษฐกิจอย่างข้าวไทยนะครับ ข้าวไทยก็ได้ที่หนึ่งมาอย่างยาวนานนะครับก็เสียแชมป์มาบ้างนะครับแต่ ก็เรียกแชมป์กลับคืนมา เวลานี้ก็ ถึงแม้ว่าจะได้แชมป์แล้วก็ เป็นส่วนของข้าวหอมมะลินะครับ ส่วนข้าวอื่นๆก็ สร้าง ความมั่นคงให้แก่ครัวเรือนนะครับ ถ้ามีการ ผลิตโดย ลดต้นทุนด้วยแล้วก็ ปลอดภัยกับสุขภาพด้วยก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วน ตัวเลขที่เพิ่มผลผลิตได้จากงานวิจัยนะครับ ก็จะเพิ่มผลผลิตได้ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และข้าวก็จะไม่มีแมลง ไม่มีโรค ไม่ไม่มี การชะงักการเจริญเติบโตเนื่องจากการขาดปุ๋ยนะครับ จะมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องเนื่องจาก อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วยในการดูดซึม ช่วยในการประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสง การแบ่งเซลล์นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นระดับเซลล์นะครับ กระตุ้นระดับเซลล์ ทำให้เกิดเซลล์ใหม่นะครับเพราะฉะนั้น จะจะเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งใน ปัจจุบันและอนาคตต่อไปนะครับ รายงานจากหนองจอกครับ
ใช้โดรนนะครับฉีดตอนนี้ครั้งที่ ครั้งที่ห้านะครับครั้งที่ห้าแล้วเป็นเป็นไงบ้างที่หลังหลังจากฉีดไปแล้วที
ครั้งที่ห้า ก็หลังจากฉีดแล้วก็เราก็ประหยัดปุ๋ยไปไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยตอนนี้ใบก็สวยแล้วเรื่องแมลง
ครับครับ ครับ
ก็ต้านทานดีแมลงก็ไม่มีที่ที่ผมไปแหวกดูคือมีมีที่ตัวตัวที่กินแมลงอีกทีตัวเป็นเป็นเป็น
ไม่มีนะ
เป็นตัวที่ดีอ่ะตัวไม่ดีมันไม่มีละไม่มีพวกเพี้ยกระโดดพวกอะไรที่จะไม่มีเลย
อ๋อ ครับอ๋อ ไม่มีอ๋อไม่มีมารบกวน
หนอนม้วนใบก็ไม่มีรบกวนก็มองดูดีเลยอ่ะ
ครับครับ ครับ
จากที่ที่ผ่านมาที่ทำกันทุกปีทุกปีต้องใช้สารเคมีเยอะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องละ
ปีนี้ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องแล้วปีนี้ไม่ต้องแล้วสบายใจแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นข้าวเห็นได้อย่างนี้สบายใจแล้วเนี่ย
สบายใจเลยใช่ไหมเนี่ย เออสบายใจดูดูกอนะกอใหญ่ใบเขียว
อ่าดูกอดูลำต้นดูท้องเนี่ยจะสวยขึ้น
ครับ ครับตอนตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มตั้งท้องแล้วตอนนี้ตั้งท้องแล้ว
อ่าตั้งท้องแล้วเนี่ยตั้งท้องอ่า
ครับเดี๋ยวก็จะได้เห็นผลแล้วว่าผลผลิตออกมาจะเป็นยังไงหลังจากฉีดใช้โดนฉีดเนี่ยนะใช้นี่ใช้ตัวเดียวเลยนะเนี่ย
อ่านั่นแหละ เนี่ย อ่าครับนี่แหละนี่แหละ ใช้ตัวเดียวเลยอ่าแล้วก็เนี่ย
ใช้ตัวเดียวเลย ครับ
ตรงนี้เคมีเราไม่ต้องเลย
อ่านี่
พวกสารกำจัดวัชพืชนะไม่ต้องใช้เลย
ไป ครับ ครับประหยัดต้นทุนเนาะ <laughs> นะ
ประหยัดไปเลยยุคนี้ก็ต้องอย่างนี้นะ
เรียกเรียกว่ายอมรับแล้วว่า
ยอมรับยอมรับเออเนี่ยได้ผลได้อย่างเงี้ยได้ผลเลยเนี่ยเออได้ผลได้ผล
ตอนนี้ว่าได้ได้อย่างนี้ได้ผลเลยนะ อ่าเพราะว่า หลังจากนั้นมาแล้วก็เห็นผลทันตานะครับเนี่ยดูดูดูต้นเขียวนะครับเขียวแบบตอนนี้สีสีอย่างนี้
อืมอันเนี้ย ต้นเขียวอันเนี้ย สีอย่างนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเนี่ยก็เลยเดียวแล้วเนี่ยงาม
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยครับตอนนี้ตอนนี้เขากำลังลำลงลงลงท้องละอ่านี่กำลังตลาดเลี้ยงตั้งท้องนะครับ
สวยเขาเลยเนี่ยอ่าลงท้องอ่ะแต่งอ่า ชาวบ้านเขาเรียกว่าข้าวแต่งตัวท้องอ่อนๆนะ
ท้องอ่านี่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 ละเดี๋ยวเราจะมาดูผลผลิตกันอีกทีนึง
เออผลผลิตอีกทีหนึ่งอ่า
ว่ารวงจะสวยขนาดไหนได้ผลผลิตออกมาน้ำหนักจะดี
ครับนั่นแหละ
เมล็ดจะเป็นยังไงเนาะ
อ่ามันจะแต่งจะจะดีนั่นนะอ่านั่นแหละ
จะอ่านั่นแหละเดี๋ยวมาดูหลังจากผลผลิตไปแล้วครับอันนี้ได้ได้กี่กี่วันแล้วฮะเนี่ย แปดสิบเท่าไหร่
อันนี้ก็อยู่ก็ยังแปดสิบกว่า
แปดแปดสิบกว่าเนาะแปดสิบสี่แปดสิบห้าวันนะครับครับ
อืมกว่า นั่นแหละอ่าต้องมาดูปฏิทินที่จดไว้ครับมันนะ
ครับครับ
ที่ที่มั่นใจคือนะผมแบกดีตามเนี่ยแมลงจะไม่มีเลยเออไม่รบกวนเลยอย่างนี้โอ้ดีมาก
ครับ แมลงไม่รบกวนเลย ว่าพวก พวกที่จะกินต้นข้าวต้นอะไรไม่มารบกวนเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีอ่ะ
สบายใจเลยนี่เนี่ย <laughs> โอ้ลดต้นทุนเยอะเลยนะเนี่ย
เออ สบายใจเลย ลดต้นทุนเยอะอืม
โอ้เพราะปีนี้ปุ๋ยแพงด้วยอ่ะเนาะปุ๋ยแพงด้วยเนี่ยโอ้
ลูกละพันสาม
<laughs> ประหยัดต้นทุนได้เยอะเลย
ประหยัดประหยัด
<laughs> ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะฉีดเป็นครั้งที่ห้าอีกทีนึงก็พอดีละว่า เขาจะได้ตั้งท้องพอดีเลยนะครับนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับที่มาให้ความร่วมมือครับขอบคุณมากครับ
ครับนั่นแหละ ครับครับ สวัสดีประมาณนี้
<laughs>
ทางชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ยังต่อสู้ด้วยใจมั่นคง ผ่านมาแล้วที่เคยสับสน แต่ยังคงลุกเดินต่อไป จะทวงถามชีวิตกับใคร ตอบไม่ได้มันยังมืดมน แม้ชีวิตอับแสงสับสน แต่ยังคงมีคนที่เข้าใจ ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยัง คง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้ได้ให้มันมั่นคง อยากให้ชีวิตพบใครสักคน เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้ได้ให้มันมั่นคง อยากให้ชีวิตพบใครสักคน เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป